พาเที่ยวหมู่บ้าน Moegi ที่ตั้งอยู่ในเมืองโฮคุโตะ จังหวัดยามานาชิ ที่นี่ห้อมล้อมรอบด้วยธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ของภูเขายัตสึกาทาเกะ ไปดูกันว่าที่นี่มีร้านค้า ร้านอาหาร และพิพิธภัณฑ์อะไรให้เราได้ท่องเที่ยวกันบ้าง Le Chat des Bois ร้านค้าที่ขายสินค้าเกี่ยวกับแมวเท่านั้น ทาสแมวถูกใจสิ่งนี้ เป็นร้านสำหรับของขวัญหรือของที่ระลึกให้เลือกช็อปค่ะ ร้านอาหารร็อก แกงกะหรี่ชื่อดังที่เปิดมายาวนานกว่า 50 ปี และคราฟต์เบียร์ยาสุกาทาเกะเบียร์ทัชดาวที่ได้รับรางวัลระดับโลก Carousel of Dreams ม้าหมุนสุดน่ารักที่มีอายุมากกว่า 30 ปี Hall of Halls พิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีที่มีมากกว่า 250 ชิ้น สัมผัสกล่องดนตรีระดับ high-end จากทั่วโลก หมู่บ้าน Moegi คือจุดท่องเที่ยวที่คุณจะได้สัมผัสความสงบและสวยงามของธรรมชาติญี่ปุ่นอย่างแท้จริง อย่าลืมแวะไปเที่ยวกันนะ